ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศ หนึ่งร้อยสามสิบหก ประเทศทั่วโลกนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูนะครับ เส้น ที่เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ แล้วก็เส้นหลักทรัพย์เนี่ยนะครับ ก็จะมีสองเส้นนะครับ ก็เกิดใกล้ๆเส้นชีวิตนะครับ ก่อนอื่นมาดูเส้นชีวิตก่อนนะครับ เส้นชีวิตของเรานะครับ จุดกำเนิดของเส้นอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ อันนี้ก็คือเส้นชีวิตนี่แหละ ตามตำรานะครับโหราศาสตร์โบราณ เกี่ยวกับเรื่องของหัตถลักษณ์หัตถศาสตร์นะครับ เอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์ที่ลายมือนะครับ ของมนุษย์เรานะครับ ในส่วนของเส้นนะครับ เกิดจากอะไรก็คือ เกิดจากตอนที่เราเด็กๆเนี่ยนะเราก็ใช้ กำมือนะครับ เส้นต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นจากการกำมือของเราตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็จะเป็นเส้น ทีนี้ในส่วนของเส้นเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสามเส้นนะครับ ก็จะมีเส้นชีวิตนะครับ เส้นสมอง แล้วก็เส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับ มีสามเส้นหลัก เส้นชีวิตนะครับ มาดูเส้นชีวิตก่อน จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับ ลากผ่านลงมา เขาบอกว่าเส้นชีวิตนะครับที่ดีนะครับ เส้นจะต้องไม่ขาด นะครับ ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ถือว่าชีวิตนี่ราบรื่นนะครับ ในส่วนของเส้นชีวิต อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ เส้นที่ดีนะครับ เพราะว่าเส้นไม่ขาดไม่เป็นเกาะ ทีนี้เราก็จะมาดูลักษณะการพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ วันนี้ที่อยู่ ใกล้ๆเส้นชีวิตเนี่ยนะครับ เส้นแรกก็จะเป็นเส้นหลักทรัพย์นะครับ เส้นหลักทรัพย์ก็จะเป็นเส้นที่แตกออก นะครับ แยกออกจากในส่วนของเส้นชีวิตเนี่ยแหละนะครับ ก็ออกแยกออกลักษณะนี้ เส้นหลักทรัพย์นะครับ หรือเส้นหลักฐานนะครับ รวยตอนแก่นะครับ ก็จะมั่งมีสีสุข อายุนะครับ เราสามารถที่จะไล่ได้เลยนะครับ ว่าอายุ ช่วงที่เรานี่จะรวยเท่าไหร่นะครับ ไล่ยังไง เขาบอกว่าเส้นชีวิตนะครับ จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมา จุดเริ่มต้นของเส้นชีวิตเนี่ยนับศูนย์เลยนะครับ แล้วก็นับมาเรื่อยๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไปเรื่อยๆ จน ตรงข้อมือนี้ก็คืออายุ เจ็ดสิบ ทีนี้ครึ่งหนึ่งของเส้นชีวิต สามสิบห้า ทีนี้เราก็จะรู้เลยนะครับว่าเวลาไล่ ในส่วนของการพยากรณ์เนี่ยไล่แบบไหนนะครับ เส้นนี้นะครับเขาเรียกว่าเส้น หลักทรัพย์นะครับ เส้นหลักทรัพย์เส้นแรกนะครับ เดี๋ยวจะวาด แล้วก็ ทำในส่วนของเครื่องหมายนะครับ ให้ท่านดูนะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่งงนะครับ เขียนนะครับ เส้นหลักทรัพย์ เส้นแรกนะครับ อยู่ ด้านปลายเส้นนะครับ ปลายเส้นชีวิตเนี่ยเราเรียกว่าเส้นหลักทรัพย์ เส้นหลักทรัพย์นะครับ หรือเส้นหลักฐาน หลักทรัพย์นะครับ เส้นแรก ก็ถือว่าเป็นลักษณะนะครับที่จะร่ำรวยนะครับ ตอนแก่นี่แหละ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนะครับที่เรียกว่าเส้น ที่จะมั่งมีสีสุขหรือรวยตอนแก่นะครับอันนี้เส้นแรกเส้นหลักทรัพย์นะครับเส้นนี้ เดี๋ยวจะได้ไม่งงกัน เส้นที่แยกออกจากเส้นชีวิตนะครับเขาเรียกว่าเส้นหลักทรัพย์หรือหลักฐาน อยู่ตรงบริเวณปลายเส้นนี้นะครับ นี่นะครับเส้นหลักทรัพย์นะครับ ทีนี้มาดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้น เทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับก็จะเป็นลักษณะเส้นนี้แหละ ที่อยู่ข้างๆกับเส้นชีวิตนะครับ บางคนก็มีสั้นบางคนก็มียาว บางคนเส้นนี้นะครับบ่งบอกถึงอะไรก็จะบ่งบอกถึงลักษณะ นะครับผู้นั้นนะครับก็จะ มีลักษณะนะครับที่เรียกว่า ถ้ามีเส้นชีวิตที่ขาดอยู่บริเวณนี้ถ้ามีเส้นนี้ก็ถือว่า เป็นเส้นเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละนะครับคุ้มครองนะครับเส้นนี้ เส้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ ก็เป็นลักษณะ เส้น ถือว่า เป็นเส้นดีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ใครมีก็ถือว่าถือว่าดีนะครับเพราะว่า เกี่ยวกับแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะครับ คุ้มครองคุ้มภัยนี่นะครับ เส้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ เขียนไม่พอนะครับ ลองลองดูนะครับลายมือลายเส้นนะครับ เป็นเป็นที่เหมือนที่ผมบอกหรือเปล่านะครับใครมีแล้วก็ ลักษณะนะครับที่พยากรณ์ไปตรงหรือไม่ตรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนี้ละสองเส้นนะครับ เดี๋ยวทำเครื่องหมายนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่งง นี่นะครับ ก็จะมีสองเส้นนี่แหละนะครับ ทีนี้มาดูเส้นแรกนะครับ เส้นแรกก็คือปลายเส้นชีวิต นะครับ ก็จะแยกออกมานะครับ ลักษณะนี้เขาเรียกว่าเส้นหลักทรัพย์นะครับ หลักทรัพย์ ใครมีลักษณะเส้นนี้เขาบอกว่าจะ มีความนะครับมั่นคง นะครับร่ำรวยนะครับ ข้อที่สองนะครับจะมีหลักทรัพย์ นะครับ เพราะว่าเส้นหลักทรัพย์นะครับ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นหลักทรัพย์ก็ก็เรียกได้นะครับ เส้นหลักทรัพย์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเส้นหลักฐานนะครับ มีหลักฐานมีหลักทรัพย์เนี่ยมีทรัพย์สินนะครับ ทีนี้อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นที่อยู่ข้างๆนะครับ ในส่วนของเส้น ชีวิตนี่แหละนะครับเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ หรือเส้นเทพรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ ถ้าพยากรณ์เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งนะครับ จะเป็นคนอุปถัมภ์ จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะครับสองก็คือเป็น มีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมนะครับ ให้ทำอะไรก็มีแต่จะสำเร็จ นะครับ ข้อที่สามเขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นลักษณะเส้นดีๆนะครับ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ในส่วนของลายมือเรานะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ